จะถามกันในปัจจุบันนี้ว่าในเมื่อโลกสามารถหาความรู้ที่ไหนก็ได้ทำไมต้องมามหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นสถาบันอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยให้ เด็กได้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริงหรือไม่ทำให้ได้บัณฑิตที่มีคุณภาพตามที่สังคมคาดหวังไว้ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไม OBE ถูกนำเข้ามาใช้ เราเริ่มจากแผนพัฒนาการศึกษา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราตั้งใจจะพัฒนาคุณภาพของการศึกษาเพื่อให้เด็กให้ได้คุณภาพตามที่เราต้องการ เรามีโจทย์ว่าเราอยากจะเปลี่ยนเด็กให้เป็นเด็กที่เหมาะกับสังคมในโลกศตวรรษที่ 21 มันจะมีกระบวนการอันไหนในการที่จะมาช่วยเราในการผลิตบัณฑิตให้ประสบความสำเร็จอันนี้ แผนพัฒนาการศึกษาก็เลยมองถึงเรื่องของการปรับปรุงต่างๆ หลาย ๆ เรื่อง ก็พอดีมาจังหวะว่า OBE ได้ถูกนำออกมาเนี่ยพูดถึงมากขึ้น หลักการสำคัญของ OBE เขาเรียกว่าเป็นการสตาร์ทจากจุดสุดท้ายนะครับ แล้วถอยหลังกลับมาออกแบบกระบวนการ แล้วก็ดำเนินการให้เป็นไปตามกระบวนการ ถ้าเราผลิตบัณฑิตไม่ได้คุณภาพ มันจะต้องมีกระบวนการในการปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กเป็นไปตามที่เราคิด อันนี้แหละครับเป็นนกลไกหัวใจหลักที่ทำให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยนำ OBE เข้ามาใช้เป็นฐานรากหรือว่าเป็นแพลตฟอร์มในการผลิตบัณฑิตรุ่นต่อๆไปของพระจอมเกล้าธนบุรี ในปัจจุบันนี้เนี่ยการนำมาใช้เนี่ยจะถูกนำมาใช้ในลักษณะของการเขียนคุณลักษณะของบัณฑิตที่เราอยากจะได้ แต่ต้องเป็นคุณสมบัติที่จับต้องได้ แล้วสามารถที่จะแสดงออกเป็นพฤติกรรมหรือว่าวัดได้นะครับ ซึ่งอันนั้นก็เรียกว่าเป็นโปรแกรม Learning Outcome เราได้นำทุกหลักสูตรเขียน PLO แล้วทุกหลักสูตรมี Learning Outcome ในรายวิชาแล้ว ตอนนี้แหละครับถึงจุดที่ว่าแล้วเราจะปรับปรุงกระบวนการของเราให้สามารถจะผลิตบัณฑิตได้ตามนั้นหรือไม่ก็จะเป็นเข้าช่วงที่2นะครับ ทางพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยเลยคิดที่จะ ปรับเปลี่ยนรายวิชาออกมาใหม่ ให้มันเป็นรายวิชาที่เป็นลักษณะของโมดูลก็คือการมอง learning outcome ให้มันเป็นกระบวนการการผลิตที่เป็นขั้นเป็นตอน แล้วแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยเราจะ มีกระบวนการในการพัฒนาให้เป็นไปตาม OBE ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆทำจากชิ้นใหญ่ให้มันกลายเป็นชิ้นเล็ก ซึ่งเราคาดหวังว่าอาจารย์คงจะเข้าใจแล้วก็ทำเรื่องนี้ได้ดีขึ้น แล้วก็จะทำให้ช่วยทำให้ชิ้นใหญ่ได้คุณภาพดีขึ้นด้วย คนที่สำคัญที่สุดเลยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการการศึกษาเนี่ยคืออาจารย์ เพราะฉะนั้นพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยเน้นหลักๆคือการพัฒนาอาจารย์ เพื่อให้อาจารย์เข้าใจถึงระบบการผลิตนักศึกษา เข้าใจถึงเรื่องของการจัดการเรียนการสอนต่างๆ กระบวนการถัดไปที่สำคัญของ OBE อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อตั้งเป้าไว้แล้วนะครับ เรามีขบวนการในการที่จะพัฒนา เพราะฉะนั้นการพัฒนามันก็ต้องมีการปรับปรุง ถ้าเด็กทำไม่ได้ เราก็ต้องสามารถทำให้เด็กทุกคนเป็นไปตามเป้าประสงค์ อันนี้สำคัญมากนะครับ เด็กทุกคนเป็นไปตามเป้าประสงค์ เรากำลังจะพูดถึงจำนวนเด็กที่ได้รับการพัฒนาจากหลักสูตร ถ้าถามว่าได้ผลสำเร็จตามที่เราอยากให้มันเป็นไหมเนี่ย ก็คงยังไม่ได้เป็น เรารู้อยู่ว่าในแผนพัฒนาการศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยต้องให้อาจารย์เข้าใจเรื่องของการศึกษาเข้าใจเรื่องของการจัดการเรียนการสอน OBE ถึงจะประสบความสำเร็จ ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็พยายามปรับเปลี่ยนกระบวนการนะครับสร้างสถาบันอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยสามารถที่จะใช้ OBE ได้อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยก็หมายความว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีจะแสดงออกถึง accountability ของตัวเองในการที่จะผลิตบัณฑิตให้เป็นไปตามที่สังคมต้องการ และ บัณฑิตทุกคนเป็นไปตามนั้น ระบบของพระจอมเกล้าธนบุรีจะมีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองสังคมในโลกศตวรรษที่ 21 ซึ่งเป็นสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ